คำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับ ส่งประกันสังคมตั้งแต่ปี สองห้าสี่สอง จนถึง สองห้าหกหก นะครับ รวม ยี่สิบสี่ ปี ได้บำนาญ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาทจริงหรือไม่นะครับ แล้วมีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับ วิธีการคิดอย่างไร ทำไมเราไปยื่นขอรับบำนาญจึงไม่ได้ตรงตามนี้นะครับ มันมีเงื่อนไขอะไรพิเศษ คลิปนี้จะมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่ะนะครับ เราเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่านะ คือบางท่านเนี่ยนะครับ เวลายื่นขอรับบำนาญประกันสังคมนะครับ บำนาญประกันสังคม ไปยื่นขอรับปั๊บ อ้าว ส่งมา ยี่สิบ ปี ยี่สิบสี่ ปีเหมือนกับเพื่อนทำไมได้บำนาญแค่ไม่กี่พันนะครับ ได้แค่ สามพัน บ้าง สองพัน บ้าง บางคนหนักอีกนะครับ ได้ไปพันกว่าบาท เพราะเหตุใดนะครับ คือต้องเข้าใจกันก่อนว่าประกันสังคมเนี่ย ยึดฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเป็นหลักนะครับ วิธีการก็คือเอาฐานเงินสมทบที่เคยส่งมาเนี่ยนะครับ มารวมกันนะครับ เอาฐานเงินสมทบใน หกสิบ งวดล่าสุดมาบวกกันแล้วหาร หกสิบ นะครับ เท่ากับฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย อย่างเช่น อย่างเช่นนะครับ ในตัวอย่างเนี้ยฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ใช่ไหม พอ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ผมส่ง ยี่สิบสี่ ปี มันก็ได้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาท แต่บางคนที่บำนาญนะครับ ไม่ได้ตามตารางหรือไม่ได้ตามวิธีการคิดของผมเนี่ยนะครับ ก็เพราะเหตุของผลของฐานเงินสมทบไม่ได้เท่ากันกับผมนั่นเองนะครับ ฐานเงินสมทบคุณอาจจะได้น้อยกว่านี้นะครับ คุณอาจจะแตกต่างกว่านี้นะครับ เพอทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวปัจจัยของฐานเงินสมทบเป็นหลักนะครับ เนี่ย อันนี้ฐานเงินสมทบ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูวิธีการคิดกันว่าคิดยังไงมันถึงจะได้มาเป็น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสี่ ปี ฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท วิธีการคิดนะครับ เอา ยี่สิบสี่ ตั้ง ลบ สิบห้า เท่ากับ เก้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณนะครับ ทุกๆ สิบสอง เดือนได้ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม เอา หนึ่งจุดห้า คูณ เก้า เลย หนึ่งจุดห้า คูณ เก้า นะครับ คูณจำนวน จำนวนปีที่มันเกินมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ มากกว่า สิบห้า ปีนะครับ คูณ เก้า เท่ากับ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมที่ของเดิมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว บวกกับเปอร์เซ็นต์เพิ่ม สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ได้บำนาญ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาท ต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลย นี่คือวิธีการคิด คราวนี้บางคนฐานเงินสมทบเนี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายได้แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ฐานเงินสมทบคุณได้ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ วิธีการคำนวณใช้วิธีการเดียวกันเลยนะครับ แต่ฐานเงินสมทบแตกต่างกันมันทำให้ได้บำนาญแตกต่างกันเนี่ย บางคนได้ สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับเท่านั้นเองนะวิธีการคิดเหมือนกันเป๊ะนะครับแต่ได้ฐานแตกต่างกันได้บำนาญแตกต่างกันเพราะฐานแตกต่างกันนั่นเองนะครับคราวนี้โดยเฉพาะบางท่านเนี่ยไปส่งมาตราสามสิบเก้าด้วยนะในช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยยิ่งทำให้บำนาญที่ควรจะได้เยอะกลับได้น้อยลงเข้าไปอีกนะเพราะว่าเพราะว่ามาตราสามสิบเก้าใช้ฐานเงินสมทบเดียวตลอดมาตราคือ สี่พันแปดร้อย บาทฐานเงินสมทบ สี่พันแปดร้อย บาทเนี่ยเวลามันเอาไปรวมในค่าเฉลี่ยมันจะฉุดค่าเฉลี่ยสูงๆให้มันน้อยลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในประเด็นนี้นะถ้าเกิดคุณโฟกัสว่าอยากจะได้บำนาญเยอะๆนะครับก็ ต้องระวังการส่งมาตราสามสิบเก้าในช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเพราะฉะนั้นสรุปนะครับสรุปคือการจะได้บำนาญนะครับตามตารางขึ้นอยู่กับฐานเงินสมทบเป็นหลักฐานเงินสมทบแต่ละท่านมาจากฐานเงินเดือนนะครับฐานเงินเดือนที่ตอนส่งประกันสังคมนี่แหละนะครับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและฐานเงินสมทบ ฐานเงินเดือนนะครับที่ว่ามาเนี่ย นับตอนหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยเท่านั้นนะ คือคุณส่งมาสามสิบปีก็ตามเนี่ยนะครับเขานับแค่ห้าปีสุดท้ายนะครับเท่านั้นในการคำนวณเพราะฉะนั้นต่อให้คุณช่วงปีแรกๆนะครับหรือช่วงเริ่มทำงานแรกๆคุณเงินเดือนสูงเงินเดือนเยอะแต่มันมีเหตุให้พลิกผันทำให้ช่วง ห้าปีหลังหรือหกสิบเดือนสุดท้ายหลังเนี่ยคุณไปอยู่ในที่ที่ให้เงินเดือนน้อยฐานที่นำไปส่งประกันสังคมก็น้อย ก็มันก็เป็นเหตุให้บำนาญที่จะได้รับน้อยไปด้วยเพราะนั้นประเด็นนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับลองดูนะก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็สองไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็สามออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สามนะครับไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่นะครับเอ่อห้านะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หกนะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ดนะครับ ตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับ และเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆสามเดือนนะครับ และใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมาก เพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับ ใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับ หรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะ เขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้าย แล้วก็ไปทำไม่ดีอะนะทำให้มีปัญหาในภายหลัง เพราะนั้นระมัดระวังนะ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับ เพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับ จำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาด เพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับ เพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่น ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด เลขบัญชีธนาคาร ข้อมูลบัตรเครดิตนะครับ บัตรเดบิตต่างๆ เพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆ เช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ โอ ที พี ไม่ควรให้ รหัส เอ ที เอ็ม ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ผ่าน หนึ่งสองหนึ่งสาม